สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2565 ราศีมังกรและลัคนามังกรดวงจะเป็นอย่างไร ช่อง YouTube Somma Taro ดูดวงโดยใช้ไพ่ยิปซี คลิปนี้ฟังได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศี ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่และการผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดวงนี้การเงินการงานความรักนะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ก็หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด comment เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัว สามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 2 คำถาม 78 บาท 3 คำถาม 99 บาท สามารถโอนเงินส่งสลิปพร้อมกับพิมพ์คำถามมาได้เลย แล้วส้มมะจะทยอยตอบให้ เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ และใครสนใจร่วมพิธีจุดเทียนมงคลครอบจักรวาลฤกษ์งามยามดีดิถีมหาสิทธิโชค วันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ ฝากรายชื่อกันได้สายขาวสายพุทธคุณนะไม่ต้องกังวล ชุดละ 199 บาทค่ะ ส่วน lock screen และวอลเปเปอร์ยังมีให้เหมือนเดิมสำหรับใครที่ซื้อมือถือใหม่ หรืออยากได้ lock screen เสริมดวง 239 บาทเลือกได้ 3 อย่างไม่บวกเพิ่มทุกกรณีค่ะ ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรลัคนามังกร เราขอพูดเรื่องไม่ดีก่อนนะ เรื่องไม่ดีเลยเนี่ย ควรต้องรอบคอบนะ เรื่องแรกต้องเตือนในเรื่องของความรอบคอบ ทำอะไรอย่าไว้ใจใคร ทำอะไรอย่าไว้ใจตัวเองเด็ดขาด งานความรับผิดชอบของเราตรวจสอบ ตรวจเช็ค ตรวจทานให้ดีๆ ไม่อยากให้มีความผิดพลาด ไม่อยากให้เกิดความเสียหาย หรือแม้แต่การทำงานร่วมกับใคร จะเป็นลูกน้องเขา จะเป็นหัวหน้าเขา เราทำงานร่วมกับคนอื่น ก็อย่าไว้ใจคนอื่นมาก สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะ เช็คให้ดีๆ โดยเฉพาะถ้าสิ่งนั้น เป็นความรับผิดชอบของเรา เราเองมีหน้าที่ตรวจสอบหรือมอบหมายงานใครไปก็อย่าไว้ใจใครมาก แล้วอีกประการหนึ่งช่วงนี้เนี่ยอารมณ์ร้อนใจร้อน มีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องให้เป็นประเด็นหรือมีปากเสียง ความขัดแย้งเนี้ยอาจจะทำให้คนสักคนหนึ่งหรือคนหลายๆคนไม่พอใจ แล้วกลายเป็นว่า เขาคิดจะแทงคุณข้างหลัง เขาคิดจะทำร้ายคุณลับหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใจร้อนเด็ดขาด ถ้าใจร้อนมันจะมีเรื่องร้อนใจ บางคนอาจจะจู้จี้จุกจิกกับคนอื่นมากเกินไป หรือจู้จี้กับลูกน้องบริวารมากเกินไป ให้ระมัดระวังนะ ความใจร้อนเนี่ยมันเป็นไพ่บ้านแตก The Tower อาจจะต้องตกงานว่างงานกระทันหัน อาจจะมีเรื่องให้เปลี่ยนงานกระทันหัน รวมไปถึงเรื่องของความใจร้อน อาจจะทำให้มีอุบัติเหตุนะ ขับรถขับรา ขับยวดยานพาหนะ ใช้ความระมัดระวังให้มากๆ ฝนตกฟ้าร้องหรืออะไรยังไง หรือขับรถไปบีบแตรไป ขับรถไปเกลี้ยวกล่อมไป แบบนั้นไม่เอาต้องระมัดระวังให้ดี เพราะดวงได้ล้มหมอนนอนเสื่อ ดวงที่เกี่ยวกับเรื่องของ การได้พักฝืนค่อนข้างชัดเจน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช่วงนี้เนี่ย ใครที่มีญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง รักษามานานแล้วนะ จะมีเรื่องของการพลัดพรากสูญเสียเกิดขึ้น ความหมายของไพ่เนี่ย10ดาบค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหนักจริงๆก็อาจจะมีเรื่องของงานขาวดำเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจงตั้งสติให้มากๆ ไพ่เนี่ยบ่งบอกเพื่อให้คุณได้ระวังมาบอกเพื่อเตือนคุณ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรอบคอบ เป็นเดือนของการตั้งสติ ทำอะไรใจเย็นๆให้มากและรอบคอบให้มาก ถ้าทำได้ความสำเร็จรอคอยเราอยู่ ความก้าวหน้ารอคอยเราอยู่ หรือใครอยากจบอยากเปลี่ยนงาน อยากเริ่มต้นงานใหม่ ขอให้มั่นอกมั่นใจแล้วเชื่อมั่นในตัวเอง เปลี่ยนงานได้นะ งานครีเอทีฟ งานศิลปะต่างๆทำได้ งานสายบริหารงาน management งานจัดการสามารถทำได้ แล้วก็ ถ้าคุณมีอิสระ จงให้เสรีภาพในการคิดและการตัดสินใจเลือกสิ่งใดก็ได้ให้ตัวคุณมีความสุข ใครเพิ่งตกงานมาเพิ่งถูกเลิกจ้างมาจะมีโอกาสที่ดีที่น่าพึงพอใจ จะมีข้อเสนอดีๆเข้ามา หรือบางคนวางแผนอยากจะกลับไปทำงานที่บ้านเกิด หรืออยากจะกลับไปบ้านก็สามารถกลับได้นะ คืนถิ่นฐานบ้านเกิด หรือใครสอบครูมีโอกาสได้สอบครูคืนถิ่นสำเร็จสมหวังดังใจนะ เรื่องบางเรื่องอย่าใจร้อน อดทนรอคอยเวลาและโอกาส และบางอย่างต้องใช้เวลาเพื่อพิสูจน์ความสำเร็จ ถ้าคุณอดทนรอคอยเวลาไม่ได้แล้วจำเป็นจะต้องเลือก มันจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะได้อย่างเสียอย่าง เพราะฉะนั้นตัดสินใจเอา สั่งสมความรู้ สั่งสมประสบการณ์ สั่งสมพลังงานไปก่อนนะ เรื่องอะไรที่ไม่รู้ปรึกษาคนอื่นได้ ถามคนอื่นได้ เรื่องของการเงิน อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป ให้ใครยืมเงินหรือทำธุรกิจร่วมกับใครระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงการถูกทรยศหักหลังไพ่10ดาบกับไพ่ The Tower ขึ้นแบบนี้อย่าหาเรื่องใส่ตัวอย่าหาเหาใส่หัวเด็ดขาดส่วนคนที่วางแผนการซ่อมรถการซ่อมบ้านมองว่าเป็นเรื่องราวที่ดีแต่ถ้าใครไม่ได้มีการวางแผนจะใช้จ่ายเงินอะไรใดๆไว้คุณจะมีรายจ่ายแบบปรับปรับฉับพลันให้ได้เสียเงินเสียทองหรือบางครั้งอาจจะเป็นทุกขลาภได้เลขทะเบียนรถได้เลขทะเบียนบ้านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือได้เลขอายุวันเดือนปีเกิดของคนตายให้โชคให้ลาภได้ช่วงนี้เซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่นเชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ได้ ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอรักข้ามรุ่นรักต่างวัยอายุห่างกันหลายปีหรืออาจจะได้เจอคนที่ดีที่ไม่คาดฝันความรักของคนโสดจะปุบปับฉับพลันและสายฟ้าแลบนะเพราะฉะนั้นคุณเองเนี่ยพร้อมที่จะเปิดใจไหมถ้าพร้อมที่จะเปิดใจก็เปิดใจได้เลยแต่ถ้าใครที่เพิ่งเลิกรากันมาแล้วยังคาราคาซังกันอยู่มีโอกาสคนเก่าจะกลับมาปรับความเข้าใจแต่ถ้าใครหลายๆคนที่เคยถูกทรยศถูกหักหลังถูกแฟนนอกใจจับได้โป๊ะแตกอันนี้คุณต้องใช้เวลาเพื่อพิจารณาอย่าด่วนตอบรับทันทีดูดีๆพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปหรือยังในกรณีคนมีคู่มีแฟนอย่าจู้จี้จุกจิกคุณไม่ใช่เจ้าของชีวิตคุณเป็นคู่ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอารมณ์ร้อนอย่าคาดหวังอย่าไปบงการมันไม่มีใครได้ดั่งใจเราหรอกควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเคารพ ในพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันให้มากมันจะได้ไม่เกิดปัญหาเพราะถ้าจู้จี้จุกจิกเนี่ยบ้านมันร้อนเขาก็ไม่อยากกลับบ้านเขาก็ไม่อยากอยู่บ้านเขารู้สึกว่าชีวิตนี้มันจุกจิกมันวุ่นวายมันก็จะไปหาความสุขนอกบ้านแล้วมันจะนำมาซึ่งการนอกอกนอกใจอันนี้ต้องระมัดระวังส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรอได้ไหมถ้ารอได้ให้เขาเคลียร์ให้เขาจบกับคนเก่าก่อนแล้วค่อยพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในกรณีสุขภาพเตือนไปแล้วนะความร้อนอาการร้อนในไฟช็อตไฟดูดไฟลวกน้ำร้อนลวกน้ำมันกระเด็นต้องระมัดระวังหรืออุบัติเหตุที่ทำให้คุณต้องล้มหมอนนอนเสื่อต้องระมัดระวังคนที่มีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำความดันต่ำอย่างเงี้ยหรือคนที่เป็นเบาหวานอันนี้ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษมีเกณฑ์จะได้ไปหาหมอมีเกณฑ์จะได้ล้มหมอนนอนเสื่อในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีมังกรเดือนนี้เป็นเดือนแห่งสตินะถ้าคุณมีสติ เรื่องราวที่ทักมาทั้งหมดทั้งมวลว่ามันไม่ดีเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นดีที่สุด เรื่องธุรกรรมเอกสารสัญญาก็เหมือนกัน อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร ไม่ไว้ใจใครเลยทุกกรณีในเดือนนี้ดีที่สุด ทำบุญลงศพอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร หรือบูรณะเมรุเผาศพอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำน้อยๆ ทำบ่อยๆ กรวดน้ำให้บ่อยๆ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ แล้วทุกอย่างจะดีหาท้าวเวสสุวรรณมาบูชาหรือไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณสักหน่อย ใครอยากจุดเทียนเสริมดวงจองได้ ใครอยากได้ lock screen wallpaper สั่งได้ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ